Pro Bono สู้สุดใจทนายอาสา คือซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของคังดาวิดผู้พิพากษาหนุ่มอนาคตไกล ที่วันดีคืนดีมีเรื่องทำให้เขาต้องกลายมาเป็นทนายอาสา เป้าหมายของเขาคือจะต้องไต่เต้ากลับไปเป็นผู้พิพากษาดังเดิมให้ได้ มาติดตามชมความสนุกสนานและความวายป่วงของคดีต่างๆ ได้ในคลิปสปอยคลิปนี้เลยครับ ผู้พิพากษาคังดาวิดคือผู้พิพากษาหนุ่มที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะเขาจะต้องเป็นคนตัดสินคดีของแชโบลหรือว่ากลุ่มคนที่ร่ำรวยที่สุดในเกาหลีใต้ คังดาวิดพระเอกของเรื่องเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส และคอยทักทายพนักงานศาลอยู่เรื่อยๆ แม้แต่พนักงานส่วนตัวของเขา คังดาวิดก็ยังช่วยเหลือเรื่องการรักษาพยาบาลแม่ของเธอให้ด้วย คดีวันนี้ที่พระเอกจะต้องตัดสิน ก็คือคดีที่ชายเศรษฐีคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่ายักยอกทรัพย์สินของบริษัท และมีการหลีกเลี่ยงภาษี รวมถึงยังมีคดีละเมิดทางเพศแม่บ้านของตัวเองด้วย สุดท้ายเขาก็ตัดสินให้ชายคนนี้ต้องจำคุกเป็นเวลา 10 ปี และถูกปรับเงินเป็นจำนวน 70,000 ล้านวอนทำให้เขาได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชนเป็นอย่างมาก ที่กล้าตัดสินคดีความอย่างยุติธรรม หลังจากตัดสินคดีความเสร็จ ผู้ช่วยสาวของพระเอกก็มาขอบคุณที่เขาช่วยเหลือแม่ของเธอให้ได้นอนโรงพยาบาลอย่างดี เธอเผยว่าตัวเธอนั้นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสรรหาผู้พิพากษาศาลฎีกา และเธอก็อยากจะเสนอชื่อคังดาวิดให้เป็นผู้ชิงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลฎีกาด้วย ถึงแม้ท่าทางของพระเอกจะดูถ่อมตัว แต่คนดูก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วเขาได้เตรียมการมาหมดแล้ว ทั้งเอกสารและการทำดีกับคนอื่นๆ นั่นก็เพราะว่าเขารู้ข้อมูลเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องกับการยื่นชื่อในครั้งนี้เป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าพระเอกเชื่อมาตลอดว่าการเมืองนั้นสำคัญและเป็นสิ่งมีชีวิตทำให้เขาสามารถไต่เต้าได้เร็วกว่าใครๆ การที่เขาตัดสินให้แชโบต้องติดคุก ก็จะไปเพิ่มคะแนนเสียงด้านการเมือง แล้วทำให้ประธานศาลตัดสินใจแต่งตั้งผู้พิพากษาหนุ่มเป็นผู้พิพากษาประจำศาลฎีกา เพื่อเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนให้กับสถาบันกฎหมาย วันต่อมาพระเอกไปทำงานและก็ได้รับความสนใจจากนักข่าวจนถูกรุม เขาก็ถือถุงเอกสารกองโตฝ่าวงล้อมนักข่าว แล้วอ้างว่าเขามีงานที่ต้องสะสางอีกมากมาย เมื่อมาถึงห้องเลขาก็จำได้ทันทีว่านั่นคือกล่องเอกสารเก่าของพระเอก แต่เขาใช้มันเพื่อหลอกนักข่าวว่าตัวเองกำลังงานยุ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบคำถามสื่อในช่วงนี้ ในระหว่างวันพระเอกก็บังเอิญได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาก็ได้เข้าไปช่วยเธอถ่ายเอกสาร เพื่อหวังจะเรียกคะแนนนิยมในการเลือกศาลฎีกาคนใหม่ แต่เขาก็มารู้ทีหลังว่าเธอเป็นแค่ทนายอาสาที่มาทำงานแถวนี้พอดี เขาก็เลยวางมือจากทุกอย่างแล้วก็เดินหนีเธอไปแบบดื้อๆตกเย็นวันนั้น พระเอกก็เอาของไหว้ไปไหว้แม่ที่ริมแม่น้ำที่นั่นไม่มีหลุมศพของแม่พระเอก มีเพียงแค่ต้นลูกพลับต้นหนึ่ง เขาพูดในใจว่าตัวเขากำลังจะถึงฝั่งฝันแล้วนะแม่ ตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปดูชีวิตของผู้พิพากษาคังดาวิด ตอนเด็กๆ แม่ของเขาทำงานในโรงงานเย็บผ้า เย็นวันนั้นเขาได้ยื่นลูกพลับให้กับแม่ ถึงแม้ว่ามันจะเปรี้ยวมาก แต่แม่ก็ยังบอกว่ามันอร่อย แล้วสอนลูกชายว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ได้มีแค่รสหวานอย่างเดียว มีทั้งเปรี้ยวและขมปะปนกันไป ในช่วงวัยมัธยม พระเอกกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็แวะซื้อลูกพลับไปให้แม่ แต่เมื่อมาถึงบ้านก็พบว่าแม่ของเขากำลังนอนป่วยจนหมดสติ ตัดมาที่ปัจจุบัน เขานั่งกินลูกแอปริคอตที่หวานอย่างเดียวไม่ขมไม่เปรี้ยว บ่งบอกว่าชีวิตของเขากำลังไปได้ดี จนมีเงินมาซื้อผลไม้ราคาแพงๆกิน พระเอกกลับมาที่สำนักงาน ผู้ช่วยเข้ามาบอกว่าเพื่อนเก่าสมัยเรียนโทรมาหา เขาคนนั้นมีชื่อว่าคิมจูซอปและฝากเบอร์เอาไว้ให้โทรกลับด้วย ในค่ำวันนั้นเขาได้ไปนัดเจอกับคิมจูซอปอีกครั้ง ทั้งคู่ดื่มเหล้าด้วยกันและพูดคุยถึงวันเก่าๆ พระเอกคิดว่าคิมจูซอปคงจะมีเรื่องคดีความมาให้เขาช่วยเหลือ แต่เปล่าเลย คิมจูซอปแค่อยากจะมาขอลายเซ็น100 แผ่นไปแจกชาวบ้านเฉยๆ พระเอกดื่มกับเพื่อนจนเมาแอ เพื่อนของเขาส่งพระเอกขึ้นรถไปพร้อมกับคนขับที่จ้างมา เช้าวันต่อมาพระเอกมาทำงาน เขาเจอกับนักข่าวคิมที่รออยู่หน้าศาลที่มักจะมาถามเรื่องคดีที่พระเอกตัดสินอยู่เป็นประจำ พระเอกเปิดหลังรถแต่ก็ต้องรีบปิดทันทีเพราะสายตาของเขาเหลือบไปเห็นกล่องใส่ผลไม้ที่มีปึกเงินบรรจุอยู่ในนั้น ซึ่งสิ่งนั้นจะให้นักข่าวเห็นไม่ได้เด็ดขาด พระเอกจึงขับรถออกไปที่เงียบๆเพื่อเปิดดูของข้างในนั้น เขาพบว่าในกล่องนั้นมีเงินจำนวนมากถูกใส่เอาไว้ พระเอกพยายามกลับมาคิดว่าใครเป็นคนเอาเงินจำนวนนี้มาไว้หลังรถแล้วทำไปเพื่ออะไร พระเอกเลยลองทักไปหาคิมจูซอปเพื่อนเก่าของเขาเผื่อว่าจะเป็นเขาที่มาขอความช่วยเหลือให้วิ่งเต้นบางอย่าง แต่ฝั่งคิมจูซอปก็ไม่ได้แสดงท่าทีอยากให้เขาช่วยเหลืออะไร พระเอกคิดวนไปวนมาว่าเงิน 1,200 ล้านวอนมาอยู่ที่หลังรถเขาได้ไง จนเขาสรุปเอาเองว่ามันต้องเป็นกับดักที่มาทำให้เหมือนว่าเขารับสินบนมาแน่นอน พระเอกเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหัวหน้าผู้พิพากษา ซึ่งหัวหน้าของเขาก็มีความกังวลว่าหากแจ้งตำรวจมันจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการผู้พิพากษา แล้วความซวยมันก็จะมาตกกับเขาคนที่แต่งตั้งให้พระเอกขึ้นเป็นผู้พิพากษา พระเอกเอาโน้ตที่ถูกใส่ไว้ในกล่องเงินให้หัวหน้าดู ซึ่งมันเขียนเอาไว้ว่าขอให้เอาไปใช้ในเรื่องดีๆ พระเอกเลยคิดว่าจะเอาเงินก้อนนี้บริจาคให้กับทางศาลเพื่อจบๆเรื่อง เพราะยังไงก็คงไม่มีคนมาอ้างสิทธิ์ว่ามันเป็นเงินสินบนของตัวเองหรอก หลังจากวันนั้น พระเอกก็ถูกหัวหน้าศาลเรียกไปพบ เขาถูกหัวหน้าตบหน้าอย่างจัง พระเอกก็ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น หัวหน้าก็ด่ากราดใส่พระเอก ทั้งที่เขาเคยช่วยพระเอกจากคนจบม.ปลายธรรมดาธรรมดาให้มาเป็นผู้พิพากษา แต่กลับมาหักหลังหาเรื่องให้กับเขา หัวหน้าจึงยื่นวิดีโอหลักฐานที่เขารับเงินกล่องสินบนมาจากเพื่อนในวันนั้นให้ดู พระเอกยังคงงงอยู่ เลยบอกว่านั่นคือคิมจูซอปเพื่อนที่ทำสวนผลไม้อยู่ต่างจังหวัด หัวหน้าก็เลยโยนกระดาษใบหนึ่งให้พระเอกอ่านดู พระเอกก็พบว่าคนคนนั้นคือนักต้มตุ๋นมืออาชีพที่มีชื่อว่ายูแจบอม และหัวหน้าก็เคยตัดสินคดีของมันมาก่อนด้วยทำให้พระเอกนั้นเถียงไม่ออก พระเอกก็เลยโทรไปหาเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อขอเบอร์คิมจูซอป แต่เขาก็ต้องงงหนักเข้าไปอีก พอเพื่อนบอกว่าคิมจูซอปตายไปเป็น10 ปีแล้ว เขาเลยค้นหาชื่อยูแจบอมในอินเทอร์เน็ต แล้วพบว่าเขาเป็นนักต้มตุ๋นที่โชกโชนทำให้พระเอกยิ่งแค้นที่มีคนจะมาขัดขวางอนาคตอันสดใส พระเอกก็เลยเอาคลิปไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบดูว่ามันถูกตัดต่อหรือว่าเป็น deepfake หรือไม่ แต่เขากลับได้คำยืนยันว่ามันเป็นคลิปจริงไม่มีการตัดต่อ วันต่อมาหัวหน้าเลยเรียกพระเอกมาแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้2ทาง ทางแรกก็คือพระเอกจะต้องลาออก เป็นการลาออกไปแบบเงียบๆแล้วเขาจะช่วยปิดเรื่องให้ อย่างที่ 2 เขาจะต้องถูกตำรวจสืบสวนเรื่องรับสินบนจากนักต้มตุ๋นแล้วชีวิตหลังจากลาออกพระเอกก็ไม่สามารถไปเปิดสำนักงานทนายความได้เพราะเรื่องนี้ถูกปิดเงียบเอาไว้พอได้รับความช่วยเหลือจากโอกยูจางประธานสภาทนายความซึ่งเขาไม่สะดวกที่จะรับอดีตผู้พิพากษาที่เคยรับสินบนมาเป็นทนายความพระเอกยืนอยู่บนดาดฟ้าต้องฝืนยอมรับชะตากรรมที่กลั่นแกล้งเขาให้ตกนรกทั้งๆที่เขาเกือบจะถึงฝั่งฝันอยู่แล้วแท้ๆทำให้เขานึกถึงแม่ก่อนที่แม่จะจากไปแม่ได้มอบแหวนที่เขาใส่อยู่จนถึงปัจจุบันแล้วขอให้ลูกชายเผาศพตัวเองแล้วกระดูกไปลอยแม่น้ำเพื่อที่ลูกชายของเธอจะได้ไม่ลำบากมาไหว้เธอทุกปีแล้วก็ขอให้ลูกอย่าได้หันหลังกลับไปมองอดีตให้มองไปแค่ข้างหน้าอย่างเดียวปัจจุบันพระเอกได้รับสายจากโอจองอินให้เข้าไปคุยด้วยโอจองอินคือเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันเธอมาขอให้พระเอกไปทำงานที่บริษัทกฎหมาย O and Partner ซึ่งเป็นบริษัทของเธอหลังจากที่ได้ยินข่าวของพระเอกมาบ้างโอจองอินคือลูกสาวของโอกยูจางประธานสภาทนายความเธอจึงสามารถเกลี้ยกล่อมให้พ่อยอมให้พระเอกขึ้นทะเบียนเป็นทนายความได้เช้าวันต่อมาพระเอกก็ไปเก็บของจากห้องทำงานเลขาและผู้ช่วยของพระเอกก็ไม่มีใครรู้มาก่อนว่าพระเอกจะลาออกเพราะเรื่องนี้ถูกเก็บเงียบพระเอกไปที่บริษัท O and Partner ซึ่งนับว่าเป็นบริษัทกฎหมายที่ดีที่สุดในเกาหลีพระเอกคุยโวว่าเขาจะทำให้บริษัทนี้กลายเป็นบริษัทกฎหมายระดับโลกแต่จริงๆในใจของพระเอกเขาแค่ต้องการใช้ที่นี่เป็นทางผ่านเพื่อกลับไปเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาให้ได้เขาคิดขำๆว่าจะทำงานที่นี่เพื่อสร้างผลงานแค่1ปีแล้วก็จะกลับไปเป็นผู้พิพากษาอย่างที่คิดเอาไว้โอจองอินก็เลยพาพระเอกไปที่ห้องทำงานของเขาภาพในหัวของพระเอกคือต้องเป็นห้องทำงานที่หรูหราโออาเหมาะกับดีกรีอดีตผู้พิพากษาแบบเขาแต่สิ่งที่เขาต้องเจอกลับทำให้ต้องปวดหัวเพราะเป็นห้องแคบๆอับๆเพราะมันคือห้องทำงานของทีมกฎหมาย Pro bono ทีมกฎหมายเพื่อประโยชน์สาธารณะที่ไม่ได้สร้างผลกำไรให้กับทางบริษัทพระเอกต้องพบกับลูกทีมที่เต็มไปด้วยคนแปลกๆและที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือเขาได้พบกับทนายหญิงคนที่เขาแกล้งที่ศาลในวันนั้นด้วยทีม Pro bono ประกอบไปด้วยพักกีบึมนางเอกของเรื่องจางยองซิลทนายอาวุโสที่สุดเชี่ยวชาญด้านงานประดิษฐ์ฮวังจุนอูทนายหนุ่มไฟแรงยูนันฮีทนายสาวที่สนใจเรื่องสิทธิเป็นพิเศษการพบกันของพระเอกกับนางเอกก็กลายเป็นคู่กัดกันตั้งแต่วันแรกในที่ทำงานพระเอกไปสูดอากาศบนชั้นดาดฟ้าแล้วบ่นน้อยใจโชคชะตาของตัวเองจากผู้พิพากษาหนุ่มอนาคตไกลแต่ไงต้องมาเป็นทนายอาสาห้องอับแสงแบบนี้ได้ก่อนจะหันไปเจอกับน้องหมาโกลเด้นตัวหนึ่งที่วิ่งพุ่งมาทางเขาจนหงายหลังตอนที่2ทีมงานทุกคนก็วิ่งมาช่วยพระเอกที่หงายหลังไปเพราะว่าเจ้าน้องโกลเด้นที่ชื่อว่าพยอนทีมงานบอกว่าน้องหมาตัวนี้คือลูกความของพวกเขายิ่งทำให้พระเอกทั้งโกรธและสับสนพระเอกก็เลยเดินฟึดฟัดไปที่ห้องทำงานของโอจองอินเพื่อถามว่าทำไมไม่มีตัวเลือกดีๆให้กับเขาเลยจองอินก็พูดสั้นๆแต่ได้ใจความว่าพระเอกไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเลือกอะไรได้คดีแรกที่ทีม Pro bono ภายใต้การนำทีมของพระเอกได้ทำก็คือคดีที่น้องหมาบยอนถูกเจ้าของเก่ากลับมาทวงหมาที่ถูกขโมยไป แต่คนเลี้ยงปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้ขโมย พวกเขารับหมาตัวนี้ที่หลงมาเลี้ยงอย่างถูกต้อง โซยอนคือนักกิจกรรมคุ้มครองน้องหมาที่ถูกทิ้ง เธอเจอน้องหมาตัวนี้เดินเร่ร่อนไม่มีปลอกคอเลยรับมาดูแล พอหาเจ้าของไม่เจอ เธอเลยขอให้เจ้าของคาเฟ่สุนัขที่เธอทำพาร์ทไทม์อยู่ช่วยเลี้ยง แต่เจ้าของเก่ากลับมาปรากฏตัวหลังจากที่ผ่านไปปีครึ่ง โซยอนเจอน้องหมาตัวนี้ที่คลองซองบุก โดยไม่มีปลอกคอหรือว่าไมโครชิป ซึ่งนางเอกเชื่อใจโซยอนที่เป็นนักกิจกรรมสัตว์ที่เธอจะดำเนินทุกอย่างอย่างถูกต้อง ขั้นตอนที่ว่าก็คือ ต้องไปแจ้งหน่วยงานให้ประกาศตามหาเจ้าของสัตว์เลี้ยง หากผ่านพ้น 10 วันขึ้นไปยังไม่มาปรากฏตัว ก็จะตามหาเจ้าของใหม่ ระหว่างที่นางเอกกำลังอธิบายขั้นตอนให้พระเอกฟัง เธอก็ทำไม้ทำมือไปด้วย ทำเอาพระเอกรู้สึกหงุดหงิดสุดๆ พระเอกเลยสรุปให้ว่าลูกความของเขาเจอน้องหมาและนำมาเลี้ยงเป็นอย่างดี เมื่อผ่านไปปีครึ่ง เจ้าของเก่าก็มาขอทวงคืน หากสู้คดีกันจริงๆก็น่าจะชนะใสๆ แต่สิ่งที่พวกเขาต้องเจอก็คือความดื้อด้านในตัวของเจ้าของเก่าที่กลัดไม่ปล่อย ในช่วงบ่ายพระเอกคุยกับจุนอู เพื่อถามเกี่ยวกับบริษัทแห่งนี้ จนพอจะได้ความมาว่าโอจองอินตั้งทีม pro bono ขึ้นมา เพื่อพิสูจน์กับพ่อของเธอว่าเธอจะบริหารงานในบริษัทได้ดีพระเอกจึงจับจุดอ่อนได้ เขาเลยเข้าไปคุยกับจองอินเพื่อยื่นข้อเสนอให้ พระเอกรู้ดีว่าบริษัท O and Partner ตั้งทีมทนายอาสาขึ้นมา เพื่อสะสมชั่วโมงสาธารณประโยชน์ แต่ทีมนี้ดันมีเปอร์เซ็นต์การชนะคดีอยู่แค่ 30% ซึ่งประชาชนอาจมองว่าบริษัท O and Partner ไม่จริงจังกับการช่วยเหลือผู้คนแบบฟรีๆ พระเอกจึงยื่นข้อเสนอว่าเขาจะทำให้เปอร์เซ็นต์ชนะสูงขึ้นเป็น 50% ภายใน 1 ปี และกับการที่บริษัทแห่งนี้จะต้องยื่นชื่อของเขาเป็นผู้ชิงตำแหน่งผู้พิพากษาศาลฎีกา แต่จองอินมองว่าข้อเสนอมันยังต่ำเกินไป พระเอกควรจะทำให้เปอร์เซ็นต์ชนะของทีมทนายอาสาเป็น 70% จึงจะคุ้มกับสิ่งที่พระเอกต้องการ จนสุดท้ายก็กลายเป็นดีลที่พระเอกยอมรับ และตั้งใจจะทำมันให้สำเร็จ พระเอกกลับมาประกาศกับทีม pro bono อย่างขึงขัง ว่าหลังจากนี้จะต้องจริงจังกับคดีมากขึ้น และจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น ตกบ่าย ทีมทนายอาสาเลยพาลูกความไปที่โรงพัก จนได้เจอกับเจ้าของหมาตัวจริง ซึ่งเธอเป็นคนประเภทอวดเบ่งและไม่กลัวใคร feel แบบว่ารู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใคร เธอเข้ามาตบหน้าโซยอน แล้วโวยวายให้พวกเขาคืนหมาเธอมา พระเอกเข้ามาขวาง แล้วขู่ว่าจะฟ้องในคดีทำร้ายร่างกายด้วย พร้อมกับขอให้เธอนั้นถอนฟ้อง เพราะยังไงอัยการก็ไม่ส่งคดีประเภทนี้ฟ้องอยู่ดี ก่อนที่ทนายฝั่งของเธอจะปรากฏตัว ซึ่งเขาคืออูมยองฮุน คนที่พระเอกเกลียดหน้าอยู่แล้ว หลังจากจบเรื่องที่โรงพัก นางเอกบอกข้อมูลว่า คู่กรณีคือลูกสาวของสสที่เคยเป็นถึงอดีตอัยการสูงสุดทำให้อูมยองฮุนที่เคยเป็นอัยการตัวท็อปแล้วผันตัวมาเป็นทนายต้องมารับทำคดีนี้ให้ พระเอกเลยเล่าวีรกรรมเกี่ยวกับอูมยองฮุนให้นางเอกฟังบ้าง ว่าเขาเป็นอัยการจากหน่วยสืบสวนกลาง ประเภทที่ชอบสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาให้เข้ากับคดีได้เก่งมากทำให้เขากังวลว่าคดีนี้อาจจะไม่จบง่ายๆ แต่ยังไงเขาก็คิดว่าคดีนี้มันไม่ได้ยากเกินมือเขาสักเท่าไหร่ แถมยังรู้สึกสนุกด้วยซ้ำวันพิจารณาคดีในยกแรก นางเอกเป็นทนายคู่กับพระเอก แต่หน้าของเธอนั้นดูกังวลอย่างชัดเจน เพราะปกติเธอมักจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรเท่านั้น พระเอกเลยแนะนำให้นางเอกลองเลียนแบบทนายจากหนังดังที่เธอเคยดูทำให้นางเอกมีท่าทีที่ขึงขังและมั่นใจขึ้น ฝั่งของคู่กรณีก็มีอัยการถึง2คนเป็นผลมาจากอิทธิพลของสสผู้เป็นพ่อของคู่กรณีที่เคยเป็นถึงอัยการสูงสุดพระเอกก็รู้ดีเรื่องของผู้พิพากษาโอแจซอฟที่จะมาเป็นคนพิจารณาคดีในวันนี้ว่าเขาชอบมาสาย5นาทีอยู่เป็นประจำนางเอกก็ขึ้นว่าความด้วยท่าทางที่มั่นใจเกินเหตุเพราะว่าเธอไปเลียนแบบมาจากหนังที่เธอเคยดูจนผู้พิพากษาต้องสั่งให้เธอกลับไปยืนพูดที่ฝั่งของตัวเองฝั่งอัยการก็ได้ขอยื่นเบาะแสและหลักฐานเพิ่มเติมรวมถึงขอขยายเวลาการตัดสินคดีออกไปก่อนที่ศาลจะอนุญาตพระเอกก็ลุกขึ้นมาขออนุญาตศาลให้ทนายฝั่งเขาที่เพิ่งถูกแต่งตั้งเข้ามาในห้องพิจารณาแต่ศาลเหมือนจะไม่อนุญาตทนายคนที่ว่าก็เดินเข้ามาแล้วขอโทษซึ่งศาลก็อนุญาตแบบเกรงใจไม่ต้องเห็นหน้าเขาจุนอูบอกว่าคดีมาหายแค่นี้ต้องมีอดีตอัยการหน่วยสืบสวนกลางและอดีตประธานศาลซึ่งก็คือคนที่เข้ามาใหม่ก็มาเอี่ยวด้วยนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้พิพากษาถึงได้ดูเกรงใจทนายคนใหม่ที่เดินเข้ามาทำให้นางเอกรู้ซึ้งเลยว่าการที่มีเส้นสายนั้นมันสำคัญแบบนี้นี่เองซีรีส์ก็เลยพาเราย้อนไปดูวิธีการที่พระเอกสามารถพาอดีตประธานศาลมาเป็นทนายในคดีนี้พระเอกไปที่สนามกอล์ฟเพื่อขอร้องด้วยตัวเองแต่วิธีของเขาก็เหมือนจะไม่ใช่การขอร้องสักเท่าไหร่เขาใช้วิธีข่มขู่เล็กน้อยว่าเขารู้เรื่องที่อดีตประธานศาลเคยสนิทสนมกับพวกแชโบและนักการเมืองซึ่งการที่เขาได้อดีตประธานศาลมาเป็นทนายความก็ทำให้ผู้พิพากษาที่ทำการตัดสินคดีนี้ขอถอนตัวออกจากคดีเพราะรู้สึกอึดอัดกับทั้งสองฝ่ายแล้วนี่ก็เป็นแผนการของพระเอกตั้งแต่แรกที่เขาอยากจะเปลี่ยนตัวผู้พิพากษาคนนี้ที่น่าจะเอนเอียงไปฝั่งของลูกสาวสสส่วนผู้พิพากษาคนใหม่ที่ถูกแต่งตั้งเข้ามาในคดีนี้ก็คือหัวหน้าผู้พิพากษาชเวโฮจิบที่โด่งดังเรื่องปากเสียและอารมณ์ร้อนข้อดีของเขาก็คือไม่มีพรรคพวกซึ่งมันจะส่งผลดีต่อการพิจารณาคดีนี้แน่นอนฝั่งนันฮีตรวจสอบแล้วก็พบว่าฝั่งของคู่กรณีได้ส่งบันทึกคำให้การของพยานเป็นเบาะแสเพิ่มเติมจากนั้นวันต่อมาทีมทนายอาสาเลยไปที่คาเฟ่น้องหมาของลูกความนางเอกบอกว่าบันทึกคำให้การใหม่มีพยานเห็นว่าโซยอนโยนปลอกคอน้องหมาทิ้งลงแม่น้ำฮันไปจริงๆแต่สีหน้าของโซยอนกลับดูสบายใจแล้วบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องโกหกพระเอกสังเกตสีหน้าของโซยอนได้เขาคิดว่าโซยอนได้โยนปลอกคอทิ้งไปจริงๆแต่น่าจะเป็นที่คลองซองบุกสถานที่แรกที่เธอเจอกับน้องหมาพอพูดไปแบบนั้นโซยอนก็มีท่าทางพิรุธอย่างชัดเจนพระเอกจึงบอกว่าหากโซยอนให้การเท็จมันอาจส่งผลเสียต่อเถ้าแก่คนที่รับเลี้ยงน้องหมาซึ่งทำให้โซยอนยอมรับด้วยความเสียใจว่าเธอเป็นคนที่โยนปลอกคอทิ้งไปจริงๆพระเอกออกมาคุยกับทีมทนายอาสาเขาคิดว่าคำให้การของฝั่งตรงข้ามก็คงสร้างขึ้นมาเหมือนกันเพราะเขารู้สันดานของอูมยองฮุนเป็นอย่างดีแต่เขาแค่จับสังเกตท่าทางและสีหน้าของโซยอนได้จากประสบการณ์ที่เป็นผู้พิพากษามานานโซยอนยอมพูดความจริงว่าเธอทิ้งปลอกคอไปจริงๆจึงเล่าย้อนกลับไปในวันที่เธอได้เจอกับน้องหมาบยอนที่คลองซองบุกโซยอนเจอน้องในพงหญ้าตอนนั้นบยอนมีท่าทีที่หวาดกลัวผู้คนแต่โซยอนก็เข้าหาอย่างเป็นมิตรเธอพบกับความน่าสลดก็คือน้องบยอนนั้นถูกสวมปลอกคอช็อตไฟฟ้าเมื่อส่งเสียงเห่าเอาไว้แถมน้องบยอนก็ยังมีรอยไหม้เป็นแผลรอบคอเต็มไปหมดแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้น้องบยอนกลายเป็นหมาที่ไม่เห่าเพราะว่ากลัวจะถูกไฟช็อตอีกด้วยโซยอนมีตัวอย่างปลอกคอแบบนั้นเลยให้พระเอกลองใส่ดูจะได้เข้าใจความรู้สึกของน้องหมาซึ่งพระเอกคิดว่ามันคงไม่ช็อตรุนแรงมากพระเอกลองใส่และส่งเสียงเห่า ปรากฏว่าเขาถูกช็อตจนคอเกร็งทำให้เขาเองเข้าใจความรู้สึกของน้องหมาที่ถูกทำร้ายจากเจ้าของเก่ามากขึ้นเฒ่าแก่ร้านเข้าใจสถานการณ์เธอเลยขอให้ทีมทนายทุกคนอยู่ต่ออีกหน่อยเพราะวันนี้จะเป็นวันที่บยอนจะได้กินอิ่มๆ1วันเฒ่าแก่นำเค้กก้อนโตที่ประดับรูปของหลานสาวเอาไว้บนเค้กมาวางไว้บนโต๊ะและสุขสันต์วันเกิดให้กับหลานสาวของเธอที่มีชื่อว่าบยอนซีรีส์พาเราย้อนกลับไปดูความเจ็บปวดทางจิตใจของเฒ่าแก่เฒ่าแก่เคยมีหลานสาววัยมัธยม1คนเธอมีชื่อว่าบยอนวันหนึ่งเธอได้มาขอไปงานเทศกาลกับคุณปู่แต่ปู่ก็ไม่ให้บยอนไปเพราะเป็นห่วงว่าหลานสาวจะเกิดอันตรายเหมือนกับพ่อแม่ของเธอที่เสียไปจากอุบัติเหตุแต่คนเป็นย่าก็เข้าใจว่าหลานสาวเป็นวัยรุ่นก็เลยอนุญาตให้หลานสาวไปงานเทศกาลได้ก่อนจะไปทั้งคู่ก็เล่นสนุกด้วยกันแล้วถ่ายรูปเซลฟี่ระหว่างย่ากับหลานเอาไว้แต่สุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นรูปที่ย่าต้องเก็บเอาไว้ดูเพื่อระลึกถึงหลานสาวตลอดไปบยอนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุซึ่งสร้างแผลใจขนาดใหญ่ให้กับเฒ่าแก่เป็นอย่างมากเฒ่าแก่ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรต่อไปแล้วในชีวิตนี้ซึ่งวันนั้นโซยอนก็ได้พาน้องหมาที่คลองซองบุกมาขอร้องให้เฒ่าแก่ช่วยเลี้ยงเพราะหากจบที่น้องไม่มีเจ้าของน้องหมาก็จะถูกการุญยฆาตไปตามกฎของสำนักงานเขตเฒ่าแก่ปฏิเสธในตอนแรกเพราะเธอไม่อยากมีความสัมพันธ์กับสิ่งใดแล้วโซยอนขอร้องสุดชีวิตก่อนจะขอให้เฒ่าแก่ช่วยชีวิตน้องเอาไว้เพียงแค่1วันก็พอในคืนนั้นเฒ่าแก่ให้น้องหมานอนในร้านแล้วเธอก็เผลอหลับไปเฒ่าแก่เจอกับหลานสาวในฝันบยอนมาบอกให้ย่าเลิกโทษตัวเองได้แล้วเธอมีความสุขดีในภพภูมิใหม่แล้วก็รู้สึกโชคดีด้วยที่ย่าไม่ได้ไปกับเธอในวันนั้นหากว่าย่าของเธอตายไปพร้อมกับเธอเธอจะรู้สึกเสียใจขนาดไหนย่ากอดหลานสาวในฝันด้วยความดีใจซึ่งภาพปัจจุบันก็คือเธอกำลังกอดกับน้องหมาที่นอนในร้านจากวันนั้นเธอจึงตั้งชื่อน้องหมาว่าบยอนให้เป็นตัวแทนของหลานสาวที่จากไปตลอดกาลตัดสลับภาพไปที่ทีมทนายอาสาที่ดูจะเหน็ดเหนื่อยจากคดีความนางเอกกับจุนอูขออาสาช่วยงานเต็มที่เพื่อให้คดีนี้ชนะพระเอกบอกว่าเขาไม่เคยคิดจะยอมแพ้อยู่แล้วแล้วก็ชวนทั้งสองคนไปหาร้านนั่งคุยกันเกี่ยวกับคดีนี้วันพิจารณาคดีอีกยกก็มาถึงทางฝั่งของพระเอกก็ได้ยื่นเอกสารยอมรับว่าได้ทิ้งปลอกคอไปจริงๆแต่ไม่ใช่การยอมรับผิดแต่อย่างใดซึ่งทำเอาผู้พิพากษางงกับจุดประสงค์ของพวกพระเอกพระเอกขอร้องให้มีการใช้คณะลูกขุนมาช่วยพิจารณาคดีแต่ฝั่งอัยการก็เร่งให้รีบปิดคดีทำเอาผู้พิพากษาจอมหัวร้อนโมโหที่ถูกสั่งเขาเลยยอมให้พระเอกใช้วิธีพิจารณาคดีแบบมีคณะลูกขุนเพราะว่าตัวเขาเองก็รำคาญฝั่งอัยการหลังจากวันนั้นทีมทนายอาสาก็ทำงานอย่างหนักนันฮีแอบแฝงตัวเป็นครูสอนเป่าขลุ่ยเข้าไปในบ้านของลูกสาวสอสอส่วนจุนอูก็ไปงมหาปลอกคอของน้องบยอนถึงมันจะดูสิ้นหวังแต่เขาก็งมหามันยังไม่ลดละซีรีส์ก็แสดงให้เราเห็นว่าลูกสาวสอสอยังมีลูกสาวอีกหนึ่งคนเธอเป็นเด็กชอบแกล้งและสร้างปัญหาให้กับป้าแม่บ้านจนแม่ของเธอต้องไล่แม่บ้านออกจากงานสลับไปอีกด้านหนึ่งจองอินถูกเตือนจากทนายในบริษัทถึงคดีที่พระเอกกำลังรับผิดชอบว่ามันเป็นการสร้างปัญหาให้กับทางบริษัทแถมยังเป็นคดีที่ทำฟรีอีกต่างหากพวกเขาเลยบอกให้บริษัทถอนตัวออกจากคดีนี้ซะแต่จองอินไม่ได้สนใจและเตือนรุ่นพี่ทั้งสองคนกลับไป ว่าทั้งคู่กำลังทำเงินให้บริษัทต่ำลงไปทุกปีทำให้ทั้งสองคนไม่กล้าต่อปากต่อคำกับจองอิน จากนั้นจองอินก็ได้เจอกับพระเอก ซึ่งเขาก็รู้ว่ากำลังถูกจับตามองเกี่ยวกับคดี จองอินจึงบอกให้สบายใจ และให้พระเอกคว้าชัยชนะมาให้ได้ เพราะเธอทนเห็นคุณย่าคนนั้นสูญเสียไปมากกว่านี้ไม่ได้ แล้วเธอเองก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในงานเทศกาลวันนั้นเช่นกัน จนดูเหมือนว่าเธอนั้นเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้คนมากกว่าผลกำไรของบริษัท และวันพิจารณาคดียกสุดท้ายก็มาถึงป้าแม่บ้านที่ทำงานในบ้านของลูกสาวสสก็มาเป็นพยานให้ฝั่งของพระเอก เธอเล่าว่าลูกสาวของบ้านนั้นเป็นเด็กที่โลเลและเบื่อง่าย วันดีคืนดีอยากเลี้ยงหมาขึ้นมา พอเลี้ยงไปสักพักก็เบื่อจนไม่สนใจ ส่วนคนเป็นแม่ก็เอาแต่บ่นว่ารำคาญเสียงหมาเห่า พระเอกจึงเปิดคลิปรีวิวปลอกคอกันเห่าในศาล แล้วถามป้าแม่บ้านว่าปลอกคอที่บ้านนั้นใส่ให้กับน้องหมาเป็นแบบเดียวกันกับในคลิปหรือเปล่า ซึ่งป้าก็ยืนยันว่าใช่ ป้าเล่าอีกว่าลูกสาวของบ้านนั้นไปเจอน้องหมาที่คาเฟ่หมา จึงจำได้ว่าเป็นหมาของเธอ เลยกลับมางอแงให้แม่ไปทวงคืนมาจนกลายเป็นคดีความใหญ่โต ต่อด้วยนางเอกที่พยายามจะอธิบายให้คณะลูกขุนฟัง ว่าฝั่งของโซยอนกับเฒ่าแก่รับเลี้ยงน้องหมาเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่อยากส่งคืนน้องหมาไปให้กับเจ้าของเดิมที่ทารุณกรรมสัตว์ ทั้งช็อตไฟฟ้าและปล่อยให้อดอยาก นางเอกจึงอ้างว่านี่เป็นการอพยพฉุกเฉิน ซึ่งชอบด้วยกฎหมาย แต่ฝั่งอัยการก็โต้แย้งว่าข้อกฎหมายนั้นใช้กับสัตว์ที่เป็นทรัพย์สินของเจ้าของไม่ได้ และอีกความหมายก็คือสัตว์เป็นเพียงแค่สิ่งของเท่านั้น ตัวนางเอกเองจึงอ้างเช่นกัน ว่ากำลังมีร่างกฎหมายใหม่ที่อธิบายว่าสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นสิ่งมีชีวิต ทนายมายองฮุนตัวแทนของฝั่งตรงข้ามก็ขอพูดเล็กน้อย ว่าร่างกฎหมายที่นางเอกพูดถึงนั้นมันยังไม่ผ่านสภาอนุมัติ จึงไม่นับว่าเป็นกฎหมายที่นำมาบังคับใช้ได้ รวมถึงบอกเล่าปูมหลังของแม่บ้านที่มาเป็นพยาน ว่าเธอเคยขโมยของในบ้านผู้ว่าจ้าง เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือพยานของฝั่งพระเอกและนางเอกลงไป โดยกล่าวหาว่ามันเป็นการร่วมมือกันระหว่างโจรขโมยของกับโจรขโมยสัตว์เลี้ยง อีกทั้งยังให้ฝั่งของพระเอกกับนางเอกนำปลอกคอช็อตไฟฟ้ามาแสดงเป็นหลักฐาน เพราะเขารู้ดีว่ามันไม่สามารถหาซื้อได้ในประเทศเกาหลี ทำเอาเสียงของฝั่งคณะลูกขุนเทไปหาฝั่งของลูกสาวสสมากกว่าแล้วในตอนนี้ จากนั้นผู้พิพากษาก็ขอให้มีการพักการพิจารณาคดี 10 นาที ทีมของทนายอาสา นันฮีก็ได้เข้ามาขอโทษนางเอก ที่ไม่สืบประวัติของแม่บ้านให้ดีก่อนจะนำมาเป็นพยาน ส่วนจุนอูก็พยายามจะหาปลอกคอในคลองซองบุกเต็มที่แล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถหามาได้ แต่พระเอกก็ไม่ได้มีสีหน้าที่ดูกังวล เขากลับดูมีความมั่นใจกับคดีนี้มากด้วยซ้ำ การพิจารณาคดีก็กลับมาเริ่มกันอีกครั้ง พระเอกก็จั่วหัวด้วยการยอมรับว่าสัตว์เป็นสิ่งของจริงๆ แต่เขาจะขอซักถามบางอย่างจากโจทก์ที่เป็นลูกสาวของสสเพียงสั้นๆ พระเอกขอนำของกลางเข้ามาในศาล นั่นก็คือน้องหมาบยอน เพราะอัยการเป็นคนยืนยันเองว่าสัตว์คือสิ่งของ ฉะนั้นพระเอกจึงแก้เผ็ดด้วยการนำน้องหมาเข้ามาในศาลเพื่อพิจารณาคดี น้องบยอนเดินเข้ามาแล้วก็แยกเขี้ยวใส่ลูกสาวสสก่อนจะเดินไปเล่นกับเฒ่าแก่ น้องบยอนดูจะโกรธเกรี้ยวเจ้าของเก่าของเขา แต่มันก็เดินไปเลียมืออดีตเจ้าของตามสัญชาตญาณ ซึ่งท่าทางของลูกสาวสสก็ดูจะรังเกียจน้ำลายของน้องมยอนเอามากๆ พระเอกพยายามพูดโน้มน้าวว่ามนุษย์ได้นำสัตว์มาฝึกให้เชื่อง พอมันเริ่มเชื่อฟังและรักมนุษย์ก็ทิ้งมันแบบไม่มีเยื่อใย คำพูดแบบนั้นไม่มีผลต่อการพิจารณาคดีแต่มันอาจปลุกจิตสำนึกของคณะลูกขุนให้ตาสว่างมากขึ้นพระเอกขอเช็คเป็นอย่างสุดท้ายเขาให้ลูกสาวสอสอเห็นว่าปลอกคอที่น้องมยอนใส่อยู่เป็นปลอกคอกันเห่าช็อตไฟฟ้าเขาถามว่าหมาตัวนี้เป็นของเธอจริงๆหรือเปล่าเขาถามย้ำด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าหมาตัวนี้คือหมาของเธอจริงๆใช่ไหมเขาเดินมาหยิบขวดน้ำที่โต๊ะของตัวเองไปให้กับลูกสาวสอสอดูก่อนที่เธอจะขอพักจากการพิจารณาคดี5นาทีซึ่งศาลก็อนุญาตเมื่อกลับมาพิจารณาคดีอีกครั้งพระเอกถามให้เธอยืนยันว่าน้องหมาตัวนี้คือหมาของเธอจริงๆหรือเปล่าแล้วได้มีการอ้างว่าเธอเป็นผู้มีการศึกษาที่โตมาในครอบครัวของผู้พิทักษ์กฎหมายจะกล้าใส่ปลอกคอช็อตไฟฟ้าและปล่อยให้หมาอดตายเชียวหรือพระเอกพาน้องหมามาใกล้ๆเธอแล้วถามครั้งสุดท้ายว่านี่ใช่หมาของเธอจริงๆหรือเปล่าก่อนที่เธอจะตอบแบบน้ำเสียงสั่นๆว่าไม่ใช่ทำเอาทุกคนต่างก็อึ้งกับคำตอบของเธอแม้กระทั่งอูมยองฮุนและอัยการฝั่งโจทก์เธออ้างว่ามันแค่เหมือนกับหมาของเธอที่ชื่อโคอี้เท่านั้นและประกาศว่าจะขอถอนฟ้องเพราะว่าเธอจำผิดเองก่อนจะยืนยันคำตอบสุดท้ายว่าหมาตัวนี้ไม่ใช่หมาของเธอซีรีส์จึงเฉลยเบื้องหลังของเรื่องนี้ว่าขวดน้ำที่พระเอกยื่นให้เขาได้เขียนข้อความติดไปกับขวดว่าให้ลูกสาวสสนั้นลองโทรหาพ่อเธอเดี๋ยวนี้เมื่อเธอออกไปโทรหาพ่อพ่อก็ตวาดว่าถูกขู่โดยทนายคนนั้นว่าลูกสาวของเขาจะถูกดำเนินคดีในข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วเขตที่เขาจะลงสมัครสสเป็นเขตที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะที่สุดในเกาหลีสสจึงสั่งให้ลูกสาวทำตามที่พระเอกพูดซะไม่งั้นจะไม่ให้เงินไม่ส่งลูกสาวของเธอไปเรียนต่างประเทศนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเรื่องราวในห้องพิจารณาคดีถึงได้กลับตาลปัตรเช่นนี้ระหว่างรอคำตัดสินจากศาลพระเอกก็เล่าให้ทีมทนายฟังว่าเขาได้ขอให้ยองซิลช่วยก๊อปปี้ปลอกคอช็อตไฟฟ้าขึ้นมาแบบเนียนๆเพื่อใช้ในวันนี้ส่วนตัวผู้พิพากษาเองเขาเป็นคนที่ไม่มีลูกและเขาก็รักน้องหมาจนได้ฉายาว่าเป็นพ่อหมาอีกด้วยกลับมาที่การพิจารณาคดีผู้พิพากษาตัดสินให้โซยอนและเท่าแก่ไม่มีความผิดสร้างความดีใจให้กับพวกเธอมากๆซึ่งในการพิจารณาคดีครั้งนี้โอจองอินก็ได้เข้ามานั่งดูอยู่ด้วยเมื่อจบเรื่องราวเธอเดินขึ้นรถพร้อมพูดกับคนขับรถว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะประธานยูแจบอมและหน้าตาของคนขับรถก็ชัดเจนว่าเขาคือยูแจบอมคนเดียวกันกับที่แฝงตัวเป็นคิมจูซอปที่มาสร้างสถานการณ์จนทำให้พระเอกนั้นร่วงลงจากเก้าอี้ผู้พิพากษานั่นก็หมายความว่าโอจองอินอาจจะมีเอี่ยวกับเรื่องซวยๆของพระเอกก็เป็นได้บทส่งท้ายพระเอกในวัยเด็กมีความหลังฝังใจกับน้องหมานั่นก็เพราะว่าเขาถูกหมาข้างบ้านกัดแม่ที่ทำแผลให้ก็เล่าให้ฟังว่าลุงข้างบ้านจะขายหมาตัวนั้นทิ้งเพราะเขาเชื่อว่าหมาที่กัดคนไปแล้วครั้งหนึ่งมันจะนิสัยเสียจนเลี้ยงไม่ได้พระเอกก็ไม่สนใจเรื่องทำแผลอีกต่อไปเขารีบวิ่งไปขอร้องคุณลุงไม่ให้ขายเจ้าช้างกุลให้กับคนอื่นและเรื่องราวใน2ตอนแรกของ Pro Bono สู้สุดใจทนายอาสาก็ตัดจบลงไปแบบนี้หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือซีรีส์แนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้เราได้รู้กันด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้จริงๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของ Pro Bono ด้วยนะครับ